อาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรโพสต์มีเวลา 16 วันสำหรับการตัดสินใจของนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรลาออกศาลจำหน่ายคดีไม่ลาออกมีโอกาสลุ้นรอดคดีหรือไม่รอดหรือรอดก็กลับมาทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีไปนานๆนี่คือสิ่งที่แพทองธารต้องคิดและตัดสินใจเองและต้องอย่าลืมว่ากรณีของนายกเศรษฐาทวีสินและแพทองธารชินวัตรนั้นแตกต่างกันตรงที่คุณเศรษฐานั้นพ้นแล้วพ้นเลยไม่มีคดีในปปช.และคดีอาญาตามมาต่อเนื่องและต้องไม่ลืมคำว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญผูกพันทุกองค์กรซึ่งแปลว่าหากศาลบอกว่าผิดคดีในปปช.เรื่องจริยธรรมนั้นยากจะรอดและมีโทษเพิ่มคือตัดสิทธิสมัครรับเลือกตั้งตลอดชีวิตนั่นคือไม่สามารถรับตำแหน่งทางการเมืองใดๆและในคดีอาญาซึ่งเป็นข้อหาความผิด ต่อความมั่นคงของรัฐหากเดินตามศาลรัฐธรรมนูญด้วยแล้วนั่นมีโทษจำคุกและไปไกลสุดซอยถึงขั้นประหารชีวิต ก็ลาออกก่อนเพื่อไม่ให้มีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญติดตัวน่าจะเป็นการเซฟคุณแพทองธารมากกว่า ยกเว้นชีวิตนี้จะมีความสุขจากการใช้ชีวิตในต่างแดน
คือกรณีของทั้งคุณอุ๊งอิ๊ง และคุณทักษิณเอง
อืม
เราเนี่ยนะครับผมค่อนข้างที่จะเชื่อว่า คุณอุ๊งอิ๊งอาจจะไม่ไป ในวันที่ 21
อ๋อ
เพราะนี่นะครับ มันยังมีอีกหลากหลายเรื่องราวนอกเหนือจากการทำคำชี้แจง เราลองดูว่าตอนหลายคนขึ้นศาลรัฐธรรมนูญ ไม่ว่าตั้งแต่กรณีของคุณทักษิณเอง กรณีของธนาธรที่เบิกความถ่ายทอด เราก็คงเห็นสภาพกัน แล้วลองดูนะครับ ท่วงทำนองแบบคุณอุ๊งอิ๊งนั้นเนี่ย
อืม
มันยังมีอีกหลากหลายประเด็น ที่ไม่เป็นไปตามที่คุณอุ๊งอิ๊งเขาชี้แจง
อืม
และถ้าได้มีการซักถาม เอาแค่เรื่องนี้นะครับว่า ไอ้ฉบับแปลจริงๆเนี่ยของการสนทนา ในวันที่15มิถุนายนนั้นเนี่ย มันยังมีอีกหลากหลายนัยยะ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยนะครับ ในคำชี้แจงผมก็ตามข่าวปรากฏก็อ่านรายละเอียดกันแล้วนั่น คือถ้าไปให้ปากคำ นะครับแล้วก็เป็นอย่างอื่นขึ้นมาเนี่ย
<chuckles> แบบไม่ตรงกับคำชี้แจงใช่ไหมคะ
ไม่ตรงหรือว่าถูกขยาย
อืม
คือผมเองก็รู้จักนักการเมืองหลายคนขึ้น ในบางศาลก็คิดว่า จะมีข้อมูลที่หักล้าง แต่พอถึงขึ้นจริงๆนั้นก็เจอข้อมูลที่มากกว่า นี่คือในสิ่งที่เราเป็นคนที่เห็นเรื่องความสามารถเฉพาะตัว คือถ้าเป็นผมเนี่ยผมไปอยู่แล้วนะ
ค่ะ
แล้วก็ตอนที่ผมเจอเรื่องถูกขังแม่ไปใช้สิทธิเลือกตั้งเนี่ยขอทั้งแถลงการเปิดคดีโดยวาจา ขอทั้งแถลงการปิดคดีโดยวาจาศาลก็ไม่อนุญาตทั้งสองอย่างนะครับไม่ อนุญาตแม้กระทั่งพยานบุคคลใดๆทั้งสิ้น คุณอุ๊งอิ๊งก็ถือว่าโชคดีแล้ว เพียงแต่ว่า คนเนี่ยนะครับ ที่ต้องตัดสินใจเรื่องนี้ก็ต้องวิเคราะห์ว่า คุณอุ๊งอิ๊งเธอมีศักยภาพขนาดไหน นะครับเพราะว่าไอ้สิ่งที่อธิบายไปนั้นเนี่ยถ้าคิดว่านี่หักล้าง เพียงพอแล้ว ทำให้ตายเนี่ย ก็ไม่ดีไปมากกว่านี้แล้วเพราะว่าไอ้สิ่งที่จะพูดทั้งหมด ก็อยู่ในคำชี้แจงอยู่แล้วนะครับที่ชี้แจงยาวเหยียด
อืม
แต่อยู่ที่ศาลว่าจะรับฟังหรือไม่ และศาลสามารถซักถามประเด็นอื่นๆนะครับที่ไม่ได้ชี้แจงครบถ้วน หรือว่าไม่ได้อยู่ในคำชี้แจงหรือไม่ประสงค์จะชี้แจง อีกหลากหลายประเด็น คือถ้าเราวิเคราะห์เนี่ยนะครับถึงความเป็นตัวตนการเก็บอารมณ์ ความจำเพราะว่าไอ้ที่ไปเปิดเอกสารสดๆกันนั้นเนี่ย หรือใช้ iPad ในศาลมันไม่ได้
ค่ะ
มันต้องใช้ความจำอย่างเดียวพอเข้าข้อพยานนั้นเนี่ย นะครับยกเว้นว่า มีการถามนำและขอให้ดูเอกสารว่าใช่ไม่ใช่แต่ว่า ถึงขนาดว่าจะพกเอกสารไปชี้แจงนั้นในศาลนั้นไม่สามารถที่จะกระทำได้
ค่ะ
คือคนที่ขึ้นศาลนั้นปกติก็จะมีการซ้อมพยาน แล้วก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่ากรณีชั้น 14เนี่ย อะไรที่มันเกิน นะครับเนื่องจากเป็นระบบไต่สวนเนี่ย ถ้าเกินที่เตรียมตัวกันเอาไว้นั้น ให้การขัดกันหลายครั้งมาก
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าผมเองเนี่ยมองไปยังคุณอุ๊งอิ๊งนั้นเนี่ย ผมว่าเธอไม่น่าจะไป
ค่ะ
ยกเว้นว่าเป็นคราวเคราะห์ของเธอ นะครับหรือจะเอาแบบกอแก้วว่าถ้าพระสยามเทวาธิราชมีจริงเนี่ย
นายกอิงต้องรอด
ก็ถือว่ามาไกลได้ถึงขนาดนี้แล้ว ทีนี้ นะครับศาลก็ นะครับก็แจ้งว่าไม่ไปก็ถือว่าไม่ติดใจ
ไม่ติดใจ ค่ะ
และถ้าต้องการจะแถลงการปิดคดีก็ให้โอกาส
เป็นหนังสือ
วันที่ 27 อีกครั้งหนึ่งถ้าไม่ชี้แจงเพิ่ม
ค่ะ
ก็แสดงว่าไม่ติดใจ
ค่ะ
ส่วนเลขาธิการสมช.เนี่ยอย่างไรเขาก็ต้องไปตามหน้าที่อยู่แล้ว ทีนี้เนี่ยนะครับ ก่อนวันที่ 29 คือวันที่ 21 เราก็จะเริ่มเห็น ปรากฏการณ์ของคุณอุ๊งอิ๊งว่าไปหรือไม่ไป
ค่ะ
รุ่งขึ้นวันที่ 22 เนี่ยคุณทักษิณ
อา
แน่นอนที่สุดนั้นเป็นเพียงแค่ศาลชั้นต้นก็ตาม ในท่ามกลางที่คุณทักษิณได้แสดงความมั่นใจ สูงมากและกระแส ต่างๆที่ ไม่รู้ว่าใครปล่อยกันออกมานั้นเนี่ย ก็ไปในทิศทางที่รอด นะครับหรือว่าทิศทางที่ไม่รอดแต่ว่าลักษณะยังรอลงอาญาบ้างสารพัดข่าวนะครับข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับดุลวินิจของศาล ผมในฐานะที่คนผ่านเรื่องราวคดีความ นะครับในเรื่องขึ้นศาลอาญายังไงผมก็มากกว่าคุณทักษิณอยู่แล้ว
ค่ะ
ผมอยากจะบอกว่าไม่มีอะไรแน่หรอก นะครับแน่มาทุกวันแต่ว่าในวันนั้นเนี่ยเกิดไม่แน่ขึ้นมาสถานการณ์ก็ พลิกเปลี่ยนแปรผัน แน่นอนที่สุดนั้นคนในแวดวงทางการเมืองเนี่ย ในเบื้องต้นเนี่ย เขาก็มองปรากฏการณ์ในวันที่ 22 นะครับหมายความว่าถ้า
อืม
วันที่ 22 ผลลัพธ์ทำให้คุณทักษิณนี่ นะครับ
บวกหรือลบ
คือหมายความว่า ถ้าเกิดเป็นกระแสบวกขึ้นมาโอ้แรงฮึดเลยทีนี้
อืม
ก็คือหมายความว่าการวางแผนที่จะเดินต่อของคุณทักษิณเนี่ย แม้ว่าจะเห็นว่าคุณอุ๊งอิ๊งไปไม่ได้แล้วเนี่ยแต่ย่อมที่จะคิดอ่าน เรื่องคุณชัยเกษมและเดินต่อไปได้ แต่ถ้าวันที่ 22 เนี่ย เกิดเป็นลบเนี่ย นะครับ ผมว่าพรรคร่วมเนี่ยอยู่ในท่ามกลาง ที่จะต้องตัดสินใจกันแล้ว และพอไปถึงวันที่ 29 นะครับถ้าคุณอุ๊งอิ๊งยังไม่ลาออก เห็นไหมถ้ายังไม่ลาออกวันที่ 29 และศาลวินิจฉัย เป็นบวกนี่ยังไงก็เจอสนามประชาชนไอ้นี่ข้อเท็จจริงหนีกันไม่ออกหรอกแต่จะเจอกันอย่างไรนั่นก็ว่ากันไป แต่ว่าถ้าไม่รอดอีก ในโครงสร้างพรรคร่วมรัฐบาลณขณะนี้นั้น ถ้าเจอทั้งกรณีเรื่อง ของคุณทักษิณวันที่
112 ค่ะ
22 มาถึงเรื่องวันที่ 29 ซึ่งพรรคการเมืองก็ต้องคิดว่า จะกอดคอกันตาย เพื่อจะเป็นรัฐบาลกันต่อโดยเอาคุณชัยเกษมเข้ามานั้น และถ้าจะมีการเลือกตั้งเนี่ย จะไปหาเสียงได้ยังไง จะพากระแสตัวเองเนี่ยนะครับไปอยู่สี่กว่า หรือว่าจะสลัด ซึ่งการเมืองไม่มีใครจมหัวจมท้ายนะ อย่างที่คุณทักษิณพูดเนี่ยกรณีกอดคอคุณอนุทินว่าในตอนนี้ หลังจากนั้น3 วันก็ในตอนนั้น คือให้ดูเนี่ยนะครับปรากฏการณ์ซึ่งแน่นอนที่สุดนั้น มีการที่พยายามที่จะคิด ว่าถ้าเป็นคุณนั้น มันง่ายกว่าจะถึงวันที่ 29 ก็ให้คุณวิ่งลาออกเสียก่อน และวันคดีวันที่22รอดใช่ไหมพลานุภาพ inner เต็ม นะครับก็คือหมายความว่า ไปอธิบายอะไรกันสารพัดได้ต่อ แล้วก็เอาคุณชัยเกษมขึ้นมา ไอ้อันเนี้ยง่าย แต่ถ้าเวลามันขยับ อีกสถานการณ์หนึ่งผมว่าพรรคร่วมในปัจจุบันเนี่ย จะไม่ไปต่อกับพรรคเพื่อไทยแล้ว ถ้ากรณีคุณทักษิณก็ไม่รอดเนี่ยนะ
อืม
หรือว่ารอดแบบเป็นบ่วงอยู่อะ รอดแบบมีชนะ และไปถึงคุณอุ๊งอิ๊งไม่รอด ไม่ต้องรอวันที่9หรอก นะครับเพราะว่า สถานการณ์พลิกหมด การจัดตั้งรัฐบาลก็จะมากันอีก นะครับไอ้นี่พูดกันตรงจะไหลมาที่คุณอนุทินชาญวีรกุล
อืม
เพราะนี่นะครับหลายคนก็วิเคราะห์กันว่า เอาถ้าพลเอกประยุทธ์ว่าไง ถ้าพลเอกประยุทธ์เป็นนายก รองนายกเป็นคุณภูมิธรรมเวชยชัยสมมุติ นี่เห็นไหมโครงสร้างปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนแค่หัวพลเอกประยุทธ์มาเพราะรวมไทยสร้างชาติก็อยู่ในนั้นแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
ถามว่าพลเอกประยุทธ์ เขากล้าที่จะมาในรูปแบบการจัดตั้งรัฐบาลพันแบบนี้หรือเปล่า แต่พรรคเพื่อไทยก็ถือว่าจบนะจบโดยปริยายอยู่แล้ว แต่ว่าตัวพลเอกประยุทธ์ ซึ่งน้อยคนนัก ที่เป็นนายกรัฐมนตรี และสามารถลงจากตำแหน่ง นะครับอย่างถือว่าลงอย่างดีคนหนึ่ง
ค่ะ
เพราะนี่นะครับทำเนียบก็ ร่ำไห้สรรเสริญเยินยอ และก็สามารถไปใช้ชีวิต อย่างปกติสุขได้รับพระมหากรุณาธิคุณ นะครับได้เป็นองคมนตรี เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ระดับพลเอกประยุทธ์ก็ต้องคิดเหมือนกัน นะครับใครที่กลัวพลเอกประยุทธ์จะมาเนี่ยมาภายใต้ว่ารองนายกเนี่ยเอาเนี่ยนะครับเอาคุณอุ๊งอิ๊งออกแล้วเอาครม.ปัจจุบันเนี่ย นะครับทั้งที่ของคุณภูมิธรรม ก็อาจจะมีเวลาเนี่ยครับภายใน15วันหลังจากนั้นอีก15วันหรือมากกว่านั้นเล็กน้อย ก็เห็นชะตากรรมปลายๆไปแล้วก็ตาม และเนี่ยนะครับถ้ามีกรณีของคุณทักษิณในวันที่22ด้วยเนี่ย พลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับ แม้ว่าใครจะเข็นมาก็ตามแต่จะยากมากที่สุด
อืม
นะครับเพราะว่าพร้อมจะไปฆ่าตัวตายกันทั้งคู่คือเพื่อไทยนี่มันไม่มีสภาพอยู่แล้ว แต่ว่านะครับพลเอกประยุทธ์เวลาลงรอบนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเห็นไหม สูตรนี้ก็ยากมาก พลเอกประวิตรนะครับอย่างไรก็ตามนั้น ในมิติเรื่องความมั่นคงณขณะนี้ ในบรรดานักการเมือง ด้วยกันนั่นก็ถือว่า มีความชำนาญการมากเป็นลำดับที่หนึ่ง ก็อยู่ที่ว่านี่นะครับว่า จะลาก ไปถึงหรือไม่แต่คุณอนุทินจะเป็นเป้าหมายหนึ่ง นะครับแล้วก็ ผมยังเชื่อว่าครับพลเอกประยุทธ์จะต้องคิดมานะครับหรือจะไปถึงพลเอกประวิตรหรือไม่ คุณพีรพันธ์ก็ถูกทำลายย่อยยับ ก่อนหน้านี้ไปแล้ว
ค่ะ
คุณจุรินทร์เนี่ยนะครับแทบไม่ต้องจะวินิจฉัยเป็นอย่างอื่น ถ้าถามเนี่ยนะครับในนาทีนี้ก็ถือว่า อนุทินเนี่ยเขาถือว่าเต็งหนึ่งก็แล้วกัน
ค่ะ
แต่ถามว่าแล้วจะจัดตั้งรัฐบาลกันอย่างไร เอาแบบที่พรรคประชาชนมาโหวตให้เนี่ย และภายใต้เงื่อนไข1 2 3 4เนี่ย ผมเชื่อว่านักการเมืองเนี่ย ย่อมที่จะคิดมากแล้วก็คิดยาก แต่ว่านี่นะครับ ให้จับตาดู ว่าในพรรคเพื่อไทยนั้น จะเกิด after shock หรือไม่